สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ฝนกำลังตก
ข้าว อ่า
ฝนตกหน่อยหนึ่ง อ้าวโดที่นอนม่วนแท้กินข้าวเช้ากันครับ
เดี๋ยวถึงเมื่อกูสิโทรหาดอก
หอยแครงจากแม่อ้อมเหรอ หอยแครงจากแม่อ้อม โอ้ นี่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 ปู ปูนี่มาจากระยองเลยนี่ครับ ปูจาก
จากระยองอยู่แล้ว
จากยังก็งานข้าวหลามนะ
จักมือบ่
อำเภอบ้านค่าย หลายมือแต่ว่าก็ยังสดอยู่เลย ยังเป็นอยู่เลย อยู่ในรถยังเป็นยังดิ่นอยู่ กลับไประยองสองรอบแล้วปูปูชุดนี้ ปูจากบ้านค่ายครับ ขอบคุณปูจากบ้านค่าย เพิ่นเอามาให้มื้อนั้นอยู่หลังเวทีครับ
ถ้ามันเราสึก
มาระยองแล้วก็ไปไสก่อนไปกรุงเทพสองมื้อเนาะ กลับไประยองอีก ปูตัวนี้ กลับมาศรีสะเกษ
มันทนเด้
พัดไปเฮ็ดเล็บเนี่ย
หืมเฮ็ดเล็บไสในเมืองบ่ไปตอนไหนล่ะ
พาลงมา
ไปเฮ็ดร้านเก่าติที่เคยเฮ็ด
ร้านเก่าดีแล้วพอได้นอนนำนอนนี่อยากนอนจ้ะ
มีเบอร์เพิ่นบ่
อืม
จองได้เดะ
แล้วเราก็เลยเฮ็ดปุบปับโลด
จองได้เด้ร้านเก่า นี่คือบ่ลองกินปูเบิ่งนี่ เขากินจั่งใดนี่ เอาค้อนทุบเอาบ่
อยากกินกามมันพอ
โพดงานไป
ยังอยู่จ้ะ
เอาค้อนทุบ
โอ้ยมันก็แข็งโพดมันบ่คือปูนาเราอะ
เขาเอาแขวกัดแขวก็หัก
โอ้ยแข้วกัดแข้วหักแล้วเนาะ เอาค้อนทุบกินเนื้อมันข้างใน เอาอันแกะมันมี
เห็นเกิบแม่บ่ได้เอาลงบ่
อันแกะมีอยู่ตัวหอยแครงอยู่ไสเห็นบ่
บ่เห็น
แม่กาโมซื้อมามื้อนั้น
อยู่ในถุงหมักม่วง
มีอันแกะอยู่เลย อันนี้
หาดูไป
อันนี้ของแม่กาโมบ่นี่
เออ
สละบ่
ของแม่กะหมก
ขอบคุณของฝากครับ
พาไปลงคลิป
ของแม่อ้อม
แม่อ้อม แม่กาโม อันนี้แม่หยังผมจำบ่ได้ครับ ปูนี่ก็
พ่อ
ฮู้ตั้งแต่ว่าอยู่บ้านค่ายอะครับ
พ่ออิหยังก่อน
เดินทางจากระยอง แล้วก็กลับไประยองอีก แล้วก็กลับมาศรีสะเกษ
มันไปเที่ยวนะ
ปูปูนี่มาหลายกิโลเลยขี่รถหลายกิโลเลย ตูรูอยู่อยู่มั้งเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งตูรูครับหลายมื้อแล้วครับบ่ได้เห็นหน้า
แม่มันหนีเที่ยวติ
บ่ไปไสดอกอยู่ในเฟืองนั่นแหละตูรูมักสงบตัว
บ่มักไผไปยุ่งนำมัน มันบ่มักไผไปกวนมัน
บ่มักคนกวน
เอามามันก็ยังแล่นหนีมันบ่มัก มันมักอยู่ผู้เดียว
อยู่แบบธรรมชาติผู้เดียว
มันมักอยู่โดดเดี่ยว เอามาก็ส่ำเอามาเนี่ยให้มันย้านแหม มันเป็นย้านย้านสั่นสั่นอยู่ว่าซั้น ย้านมันช็อก
บักโดหั้นแหล้ว
โดบ่กัดอยู่นำกันได้
บ่กัดมันเผ็ดมัน มันโดมันมักเฮ็ดน้อง
มันหยอก
เฮ็ดแรงแรงพร้อม โดมันดื้อ
แฮ่งเฒ่าแฮ่งดื้อบักโด่
มื้อนี้อากาศดีครับครึ้มฝนมีฝนหย่อยลงมาหน่อยหนึ่งมื้อเช้าก็
อาบน้ำละสิได้ส่วง
เพิ่น ส่งชุดมาให้ครับ
มันส่งมาโดนแล้วมันทักมาบอก
บ่อ๋อส่งมาฮอดโดนแล้วครับแต่ว่าบ่ได้มาบ้าน
พ่อสิพาไปบ่ พ่อสิพาไปเฮ็ดเล็บบ่
ไปก็ไปติ
ห้องแม่อิหยังก็เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งชื่อเลาก่อน
แม่หยังก่อที่เว้าว่าหั้นเมื่อคืนนี้อีกแม่อันนั้นอิหยังเนี่ยอยู่พระประแดง
ไผ
เมื่อคืนนี้เด้ชุด
มันชุดอยู่แต่ว่ามันชุลมุนหลายบ่ได้ถามว่าเป็นชุดไผ
เพิ่นทักมาหาทางเพจอยู่แม่อิหยังวะ
ตัวใด
เมื่อคืนนี้ชุดสีบานเย็นบ่
บาน แม่นคือลำเพลินมันเป็นกระโปรงมันโบก
อ๋อ
บ่ทันได้ใส่ให้เพิ่น
แต่ชุดสีอันอันที่มันเป็นดอกไม้ลายๆของครูเอ
มาแต่ไผ
เดี๋ยวก็สิทยอยใส่ทีละชุดครับเดี๋ยวท่าเบิ่งครับ
แต่ชุดสีแดงของของแม่หน่อย แม่ฮักแม่หน่อย
แม่ฮักแม่ฮักหมี
มีต้นโพน
ต้นโพน
วันที่หนึ่งอะพ่อเอบ่ขึ้นบ่
วันที่หนึ่งครับพี่น้องทำงานบ้านหนองคูแล้วครับบ้านจ้านนี่ครับติดกับสนามโรงเรียนครับชมฟรีของท่านนายกแจ๋วใจใหญ่ใจสปอร์ตครับจ้างหมอลำมาให้ชมฟรีเลยครับ
ว้ายมันเป็นคนหลายปะโถเนาะ
หลาย
เพราะว่างานฟรี
ถ้าอยู่โรงเรียนกันสมมุติว่าเวทีเก่าที่งานวัดโรงเรียนก็แนมเห็นกันล่ะครับอยู่ใกล้ๆกัน
คิดฮอดพ่อกรรชัย พ่อกรรชัยบ่มาหลายมื้อ
พ้อกันชัยงานวันที่สองเด้ลำเพลินโชว์เพิ่น
เราเลยบ่มา
บ่แม่น คิดฮอดเลา เลาบ่มากินข้าวนำ
เรานอนยามมื้อคืนยามกลางวันเราทำงานเราเราใช้ชีวิตปกติเราบ่ได้เป็นหมอลำแล้วเดะแต่ก่อนเราสินอนยามกลางวันเดี๋ยวนี้เราเราว่าประมาณทุ่มสองทุ่มเราก็ขึ้นรถยามมื้อเช้าเราก็ทำงาน
ขับรถก็ขับผู้เดียวซะละเนาะ
เราก็ขับรถนำ มันก็เมื่อยเดะ
พ่อการใช้ เดี๋ยวหาสุดแม่ก่อน
กินบ่ได้ซ้ำปู แกะกระดองเอาข้าวจ้ำ
แม่นแม่ฮักเด็กหญิงอุ๋งอิ๋งอยู่บ่วะ
ข้าวจ้ำคืออั่นกะปูนาบ่ได้บ่
แม่นบ่ แม่นบ่อิง
ไป
ที่ตัดสุดแม่
แม่ตุ๊กตา บ้านฮักเด็กหญิงอุ๋งอิ๋งก็มีแม่ตุ๊กตา แม่บุ๋มบิ๋ม แม่นิดหน่อยพ่อเตยพ่อเตย แม่หนุ่ย
เดี๋ยวหาใส่หนี
สละ
นอนสุดแม่
เขาเอิ้นสละบ่นี่หรือระกำหรืออิหยัง ลองชิมเบิ่ง จากแม่กาโม่
แซ่บ
อุ้ยหวาน หวานเจี๊ยบเลย
หวานบ่
หอมหวาน รับประทานง่าย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลย มื้ออื่นครับ พ้อกันอยู่อำเภอจตุรพักตร์พิมาน
อำเภอ
อำเภอจตุ จตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็กลับมาศรีสะเกษสองมื้อครับ แล้วก็ไปเว้นวรรคมื้อหนึ่งไปบุรีรัมย์แล้วก็กลับมาบ้านจานครับ บ้านจานกับบ้านหนองคูก็อยู่ติดกัน ส่ำบ้านเดียวกันล่ะครับ งานบ้านจานติดกันเลย ชมฟรี
ศิลปินรับเชิญเนาะ
หือ ศิลปินรับเชิญอยู่บ่
เอกน้องคู่
อย่าเถาะ
ใจอยู่ได้บ่ ขึ้นบ่
ขอเพิ่นเพิ่นก็ให้เพิ่นก็บ่ว่าดอก แต่ว่าบ่ขึ้นดอก เอาไว้ขึ้นบ้านเจ้าของ ปีละเทื่อ
ก่อน
ตอนนี้ตะ ตอนนี้สั่งชุดมาแล้วครับ บ่ทันได้ปักเพชร
ได้เลยบ่
ชุดเหลือง ย้านได้แก้ใหม่อยู่ เริ่มแน่นแล้ว
แม่หยังเลาชื่อหยังอีกอยู่ในอันนั้น
อยู่พระประแดงน่ะบ่
บ่นี่อยู่ลงสุดนั่น
อืม เมื่อกี้เว้าอยู่แม่หยังเนาะ
แม่หญิง ช่อผกา
แม่หญิงช่อผกาบ่ ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟซี
แม่นอยู่บ่
ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
ช่อผกา
พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนำนะครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า
<coughs> เสียงแหบครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ